วิธีโปรโมทสินค้าใน Shopee ฟรี โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาททำอย่างไรไปดูกันเลย สวัสดีครับผมมาริหรือ ridshare ครับใครแชร์ไม่แชร์แต่ ridshare ครับผมนะฮะวันนี้มาริก็จะมาบอกวิธีการโปรโมทสินค้า ในแอป Shopee นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย ไปดูกันเลยนะ ไปเลยครับตอนแรกนะครับผมให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับผมกดไปเลยครับผมกดไปเลยเนี่ยเรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นครับกดตรงนี้ฮะฉันครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นครับกดไปที่ ร้านของฉันครับ แล้วก็ ตรงไหนครับเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาฮะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ไปที่นี้ฮะสินค้าของฉันครับที่มีลูกศรด้านขวานะกดไปเลยครับ ครับผมแล้วหลังจากนั้นเห็นไหมครับเนี่ยเพิ่มยอดการมองเห็นให้สินค้าของคุณแบบฟรีๆกดไปเลยครับผมตรงนี้เนาะกดไปเลยเนาะกดไปเลยครับโอเคแล้วหลังจากนั้นครับกดไปเลยครับผมกดจิ้มไปเลยตรงบวกเนาะแล้วเราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการโปรโมทนะ เดี๋ยวย้อนกลับนิดนึงครับเห็นไหมฮะมีสินค้า มี5ช่องนะที่เขาให้โปรโมทเราฟรีเนาะก็บอกว่าอะไรครับฟังก์ชันโปรโมทสินค้าคืออะไรเพิ่มยอดการมองเห็นให้กับสินค้าของคุณโดยการโปรโมทสินค้าไปหน้าแรกของรายการหมวดหมู่นั้นๆนั่นเองนะหรือรายการหมวดหมู่ของสินค้านั่นเองนะครับผมและจะโปรโมทอย่างไรนะฮะนี่ก็บอกว่าปุ๊บปุ๊บโปรโมทสินค้าทันทีนะฮะทุกๆ4ชั่วโมงนะเราสามารถเข้ามากดตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะทุกๆ4ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมจะได้5สินค้านั่นเองนะครับผมนี่เป็นการโปรโมทฟรีๆเลยเนาะแนะนำนะครับคนที่ขายสินค้าใน Shopee นะครับผมให้เข้ามาทำทุกๆ4ชั่วโมงนะทุกวันเลยนะครับให้เข้ามาทำเนาะถ้าอยากให้สินค้าเราเนี่ยไปโผล่ในหน้าหมวดหมู่สินค้านั้นๆนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็กดไปเลยครับ อ่ะแล้วก็เลือกสินค้าสมมตินะฮะเอาอย่างนี้เลย อ่ะเลือกไปเลยนะฮะ สินค้านี่ฮะอ่ะเลือกไปชิ้นนึงฮะ สินค้าชิ้นนี้อ่ะนี่สมมุติว่ามันเลือกไปแล้วนะแล้วหลังจากนั้นครับกดตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะบอกว่าโปรโมท5/5เห็นไหมฮะก็คือใส่ไป5ชิ้นแล้วนะถ้าสมมติเราเลือกออกอีกชิ้นนึงเนี่ยมันเป็น4/5นะครับเราก็ใส่ให้ครบเนาะ สินค้าชิ้นนี้แล้วก็กดโปรโมทด้านล่างไปเลยนะกดไปเลยครับ นี่เองครับผมเห็นไหมครับมันก็จะมีเวลาถอยหลังด้วยครับ นะ4ชั่วโมงเนาะตอนนี้เหลือ3ชั่วโมง59นั่นเองนะครับผมแล้วก็เรานับเวลาไปเลยครับบวก4ชั่วโมงเห็นไหมครับตอนนี้บ่าย3โมง5นาทีนะครับเราก็บวกไปอีก4ชั่วโมงก็คือจะเป็น มาลิจะเข้ามากดอีกทีหนึ่งช่วงเวลาไหนครับ บ่าย3ได้ไหม4โมง5โมง6โมง1ทุ่มประมาณ1ทุ่มนั่นเองนะครับ1ทุ่ม5นาทีมันค่อยเข้ามากดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผม นะฮะถ้าใครอยากให้สินค้าเราไปอยู่ในหน้าหมวดหมู่นะฮะโดยที่เราไม่ต้องเสีย เงินสักกระบาทนะฮะแนะนำนะครับให้ใช้วิธีนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะขอให้ขายดีขายร่ำขายรวยนั่นเองครับผมนะฮะ หากมีข้อสงสัยนะสามารถสอบถามมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อกครับผม
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค ป๊อก
Amazing!